สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง โอลิเวอร์ปาล์ม กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์อีกแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง โอลิเวอร์ปาล์ม กดด้วยกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ความรู้หรือว่าการคลิปในการทำคลิปอาหารต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วก็คือคลิปที่แล้วเราใส่เลขบัญชีผ่านเดสก์ท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์สำหรับคลิปนี้เราจะมาใส่เลขบัญชีสำหรับ Google AdSense หรือว่า Google YouTube YouTube Google Google AdSense เนี่ย เนอะอันเนี้ยนี่แหละสำหรับการทำ YouTube นี่แหละสำหรับวันนี้ก็มีวิธีการใส่ในมือถือเพียงเพียงเครื่องเดียวนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเดสก์ท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถใส่เลขบัญชีเนี่ยผ่านมือถือได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ อยากจะบอกว่า ดีมากๆเลยที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านกฎ YouTube ก็รีบทำให้ผ่านกฎ YouTube นะครับแล้วเราก็จะได้รายได้แล้วเราก็จะมาได้ใส่เลขบัญชีแบบนี้นะครับเพื่อรับรายได้ของเรานั่นเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะครับผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ในการ ขอเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่ต้องเครียดนะครับก็ผ่านตอนไหนมันก็ผ่านตอนนั้นแหละ <laughs> จริงๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างไปกันเลยครับ
อันดับแรกพิมพ์เข้าไป google ดอท คอม สแลช แอดเซนส์ นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ จากนั้นจะมาหน้าแรกกดไปที่ ขีดสามขีดมุมซ้ายบน แล้วก็กดไปที่การชำระเงิน นี่นะครับ เราก็จะเห็นรายได้ของเรานะครับว่ามีรายได้เท่าไหร่ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นว่า ช่องทางรับการชำระเงินของคุณ อันนี้ กดไปที่เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ นี่ก็จะมีสองวิธีเหมือนกัน แต่เราจะใช้วิธีการโอนผ่านธนาคาร เราก็ กดไปที่โอนผ่านธนาคาร แล้วเขาก็จะให้ใส่ ข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ที่ทำในคอมพิวเตอร์ก็มีรหัสผู้รับเงินไม่บังคับก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ชื่อในบัญชีธนาคาร ชื่อธนาคาร Swift Bic หมายเลขบัญชี แล้วก็ยืนยันหมายเลขบัญชีอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ชื่อ บัญชี ชื่อธนาคารกันเลย ขออธิบาย Swift บิก หรือว่า Swift บี ไอ ซี นะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Swift Code อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของตัว Swift บิก ของแต่ละธนาคารไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถไปกดดูกันได้ ถ้าจะใส่ธนาคารไหนก็คลิกไปที่ธนาคารนั้นแล้วก๊อปมาใส่ได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาใส่ชื่อบัญชีกันเลยนะครับ ก็เป็นชาติรักไทย ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ถ้าใช้ภาษาไทยเขาจะแจ้งเตือนว่าป้อนข้อมูลไม่ถูกต้อง นี่จะลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่เป็นภาษาไทย นี่เขาจะบอกว่าป้อนข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ เราต้องใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้น ต่อมาก็ใส่ชื่อธนาคารก็ต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ ถ้าใส่ชื่อเป็นภาษาไทยก็ จะแจ้งเตือนว่าป้อนข้อมูลไม่ถูกต้องเช่นกัน ทุกอย่างต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ตัว Swift บิก หรือว่า Swift Code นะครับ ก็ไปหาดูกันที่ Google แล้วก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างนี้นะครับ ใต้คลิปนี้ก็ไปกดดูกันได้ว่าของตัวเองเป็นธนาคารอะไรก็ไปกดเลือกกันเลยนะครับ จากนั้นก็ไปใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของตัวเองนะครับ แล้วก็ยืนยันหมายเลขบัญชีธนาคารของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็กดบันทึกไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบข้อมูลว่าทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วเรากดบันทึกไปเลยนะครับ พอเราบันทึกปุ๊บเขาก็จะมาสู่ หน้านี้ แต่ต้องรอสักครู่นี่นี่นี่มาละ เขาก็จะบอกว่าโอนเงินธนาคารไปยังบัญชีธนาคารนี้ เช่นนี้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต้องขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าคนที่จะมาใส่เลขบัญชีเนี่ยต้องผ่านกฎ YouTube ก่อน ผ่านกฎ YouTube คืออะไรก็คือมีผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งพัน คนขึ้นไป และมีจำนวนการดูวิดีโอของเราเนี่ย สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้มาใส่เลขบัญชีเพื่อรับรายได้ได้กันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ใครที่กดกระดิ่งไว้ก็จะได้เวลาผมลงเวลาผมลงคลิปเนี่ยก็จะแจ้งเตือนให้ได้รู้ความได้รับความรู้กันในคนแรกๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน คลิปหน้าจะมาทำอะไรให้ดูนั้นก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ